ตรวจดวงชะตาวันนี้ 1 พฤษภาคม 2563 วันนี้นะเป็นวันที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ รอคอยผลการตอบรับในเรื่องของการเงินเป็นหลัก คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะต้อง ยึดถือสิ่งที่เคยสัญญาเอาไว้ ถ้ามองในแง่ตัวเราใช่ไหมเราเคยสัญญากับใครไว้วันนี้เนี่ยอาจจะต้องทำตามสัญญา แต่ถ้ามองในแง่ที่ว่าเราเนี่ยไปมีประโยชน์ ไปทำการเจรจากับใครไว้ คนที่เราคุยด้วยก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้กับเราเช่นเดียวกันดังนั้นคนเกิดในวันอาทิตย์นะ วันนี้เนี่ยนะเตรียมตัวเลยแล้วดูเหมือนสัญญานั้นหรือสิ่งที่เรารอคอยการตกลงนั้นเนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเงินเงินทองทองซะด้วย ถ้าเป็นเรื่องของการเจรจาธุรกิจ ถึงแม้บางคนจะเป็นวันหยุดไม่หยุดก็แล้วแต่นะ แต่คนเกิดวันอาทิตย์ได้รับผลตอบรับที่ดีอ้อวาจาเป็นเลิศเลย ใครที่ จะต้องคุยกับคนแล้วให้เขายอมเรานะ บางคนบอกว่าคุยเรื่องของธุรกิจการงานได้ไหมสำเร็จง่าย ถ้าคุยเรื่องของความรัก ใครที่ ยังไม่แน่ใจนะ วันนี้ไม่รู้เป็นไงฮะ หลงคารมคนเกิดวันอาทิตย์เฉยเลย ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์นะ วันนี้ถือว่าวาจาได้ผลดี วาจาเป็นเงินเป็นทอง อย่าคิดอย่าพูดอะไรเต็มที่ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ วันจันทร์นี่เสน่ห์แรง เน้นไปเลยนะว่า อะไรที่เป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตา การไปโชว์หน้าโชว์ตากันที่ได้เห็นภาพได้ยินเสียงเนี่ย คนจะหลงไหลดีเหลือเกิน <laughs> คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ถ้าสมมตินะ คุยเรื่องเงิน เอาหน้าตาเราโชว์หน่อย จะเป็นภาพเป็นเสียงก็ได้นะ ก็จะมัดใจคนได้เงินมากมาย แล้วถ้าจะทำธุรกิจซื้อขายใช่ไหมคนเกิดวันจันทร์นี้แต่งหน้าแต่งตาให้สวย มีลักษณะของการประดับตกแต่งที่ดีนะ ก็จะทำให้ได้เป็นลักษณะของความเมตตาสูงมาก คนเกิดวันจันทร์ในวันนี้ดูเหมือนมีเรื่องของการเงินการทองที่ต้องตัดสินใจ แต่ ข่าวดีก็คือได้มากกว่าเสีย ถ้าจะลงทุนไป สิ่งที่เราตั้งใจคาดหวังว่าจะได้คืนมา มันก็ได้ท่วมท้น ได้คุ้มค่า ได้กำไรดี ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร วันอังคารนี่ คล้ายวันจันทร์อย่างหนึ่งคือเป็นวันที่เสน่ห์แรง ถ้า วันที่เสน่ห์แรงอาจารย์คงไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะว่าถ้าเสน่ห์แรงดียังไงเรารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเสน่ห์แรงความสัมพันธ์ก็ดีไอ้เรื่องเก่าๆที่เคยคุยกันไม่รู้เรื่อง มันก็กลับมาคุยกันรู้เรื่อง กลับมาคุยกันดี ทีนี้ถ้ามองในแง่ของการเงินการทองคนเกิดในวันอังคารวันนี้ ดูเหมือนมีความจำเป็นที่จะต้องเก็บเอาเรื่องของธุรกิจการงานการเงินเป็นความลับ หลายๆคนบอกว่าอยากจะเสี่ยงโชคได้ไหม มันมีช่องทางในการเสี่ยงโชคอยู่ไอ้เลขที่คนวันอังคารรู้วันนี้นะต้องเก็บเป็นความลับห้ามเผยแพร่บอกใครเด็ดขาดเลยนะนี่สำคัญมากๆทีนี้คนเกิดในวันอังคารเนี่ยวันนี้มีแนวโน้ม ว่า จะได้รับการ เขาเรียกเนี่ยได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุน ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุน จากคนที่ เป็น คน อุปถัมภ์เราด้วย ดังนั้นนะเป็นไปได้สูงมากเป็นไปได้สูงมากว่าคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ย นะ จะสบายกว่าเพื่อนจะสบายกว่าเพื่อน ยังไงก็ตามคนเกิดในวันอังคารเนี่ยนะ สามารถที่จะ ได้ลาภจาก นารี <laughs> เขาเรียกนารีอุปถัมภ์ไม่นับว่าตัวเองจะเป็นเพศใดก็แล้วแต่นะแต่ว่าจะมีนารีอุปถัมภ์คือถ้าสมมติจะทำธุรกิจการงานการเงินขายของ ให้ผู้หญิงดีขายสินค้าที่ผู้หญิงชื่นชอบดีนะงั้นให้ลุยเลยถ้าเกิดว่าเรื่องความรักนี่หายห่วงอะไรที่เคยแบบงอนๆกันไว้นะวันนี้นะให้รอท่าทีแต่ว่ามีผลตอบรับหรือมีแนวโน้มในทางที่ดีเกิดขึ้นแล้วต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ พุธเนี่ยนะเป็นวันที่ต้องเจอเรื่องยากเรื่องหนักเรื่องเหนื่อยพอสมควรคนเกิดในวันพุธในวันนี้เนี่ยนะ อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้อง ทำเรื่องของความลำบากใจสักเล็กน้อยอะไรที่มัน ไม่สู้จะ เขาเรียกเนี่ย ลำบากใจที่จะต้องทำ ลำบากใจที่จะต้องพูดไม่อยากไปเจอ คนบางคน ที่เป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆไม่อยากไปทำงานไม่อยากไปแก้ปัญหาที่มันดูแล้วมันคาราคาซัง แต่ดูเหมือนมันจำเป็น ดูเหมือนมันจำเป็นที่จะต้องไปลงมือทำแล้วไงต่อนั้นคนเกิดวันพุธน่ะมันก็มีแนวโน้มว่า ถ้า คิดว่าฝืนใจหนึ่งวัน เพื่อสะสางสิ่งที่เป็นปัญหาเก่าคาราคาซังให้ผ่านไปก็นับว่า มันเลี่ยงไม่ได้นะก็จงลงมือทำไปซะ อีกอย่างเท่าที่อาจารย์ดูคนเกิดวันพุธเนี่ยมันเป็นภาระและหน้าที่โดยตรงเลยที่เราอ่ะจำเป็นอ่ะ จะต้องไปเจอมันอ่ะดังนั้นไหนๆก็ต้องเจอแล้วเราก็ลุยเต็มที่นะจะได้ไม่ต้องเครียดเรารู้ล่วงหน้าแล้วว่ายังไงเสียเราก็ต้องเจอสิ่งนี้ลุยไปเลยต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดี ยิ้มออกหน่อยเพราะว่า มีตัวช่วยเยอะพฤหัสบดีวันนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้ารักใคร่เอ็นดูจะทำอะไรจะปรึกษาหารืออะไรกับใครเนี่ยนะมันก็มีโอกาสสำเร็จ ไปหมดเลยคล้ายๆกับว่ามีคนเนี่ยที่คอยที่จะช่วยเหลือเรามากอยู่แล้วคนเกิดพฤหัสบดีเนี่ยนะจำเป็นเลยที่จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีบางทีถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานแต่ถ้าเรามีหน้าที่ปฏิบัติอย่างไรกับคนรอบข้างวันนี้จงทำไปเพราะสิ่งนั้นน่ะมันจะกลับคืนมาเป็นความช่วยเหลืออย่างดีความช่วยเหลืออย่างดี ทีนี้นะสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ ถ้าหากว่าคนเกิดพฤหัสบดีเนี่ย จำเป็นจะต้องทำการทำงานหรือว่าต้อง ทำอะไรบางอย่างที่เป็นสิทธิเป็นหน้าที่ของตัวเองในวันนี้เนี่ย ก็ต้องลงมือทำอย่างแข็งขันไม่ให้หน้าที่สะดุดต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ วันศุกร์วันนี้มีแนวโน้มว่าจะรับทรัพย์ก้อนหนึ่งแบบ ไม่คาดฝันนะคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยนะถ้าหากว่าจะต้อง ทำอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับการเงินการลงทุน ทำได้แล้วก็ทำแบบ เหมือนกับว่าฉุกละหุกก็ต้องทำไป แล้วมันรอคอยผลที่มันจะบังเกิดออกมาในรอบอีกประมาณ2เดือนเช่นเดือนนี้พฤษภาคมใช่ไหมพฤษภาคม มิถุนายนเนี่ยลงทุนแล้วจังหวะของการที่ได้ทุนคืน มันก็จะมาในช่วงของกรกฎาคมต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ไรเฮีย fighting นะระวังอารมณ์ที่รุนแรงสักนิดหนึ่งเพราะคนเกิดในวันเสาร์วันนี้มีแนวโน้มว่าเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยใช้อารมณ์ปกติคนเกิดวันเสาร์จะเป็นคนขรึมๆไม่ค่อยจะ เรียกอะไรไม่ค่อยจะทำอะไรแบบว่า ใช้อารมณ์มากมายแต่วันนี้ไม่รู้เป็นไง อดรนทนไม่ได้จะต้อง มาทำการ ให้เราเนี่ยนะมี อารมณ์แล้วก็ลงมือทำไปลงมือพูดไปแบบ ไม่ค่อยจะกลั่นกรองเท่าไหร่มันก็มีแนวโน้มว่าคนเกิดวันเสาร์จะด้วยความพลุ่งพล่านในอารมณ์ก็อาจจะกระทบกระทั่งกับเพื่อนพี่น้องกับคนรักได้มากนี่คือดวงของคนทั้ง7วันทุกๆวันพวกเราจะสามารถมาตรวจดวงชะตาได้นะที่ช่องทางตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตอนนี้เราจะมีพอดแคสต์ให้ รู้ว่าพอดแคสต์ของมหามนตรานั้นนะจะได้ทำการส่งถึงพวกเราในทุกวันถ้าหากรับการแจ้งเตือนเอาไว้ฟังเป็นเสียงเฉยๆนอนฟังนั่งฟังโดยที่บางทีเราทำกิจกรรมอย่างอื่นไปไม่จำเป็นต้องดูเป็นรูปก็ได้นะแล้วก็ติดตามเพจบ้านมหามนตราพาเลสเข้าไว้ในช่วงระหว่างวันถ้าใครต้องการตรวจดวงส่วนตัวทางโทรศัพท์จะเป็นอยู่ในประเทศไทยหรือเมืองนอกก็ได้ในช่วงเย็นถ้าหากมีเวลาอาจารย์จะมาตรวจดวงชะตาในลักษณะของการตรวจดวงฟรีนะทีละคนนะอาจจะมีประเด็นที่พวกเราจำเป็นจะต้องรู้หรือควรจะรู้ในแต่ละวันที่ไม่ซ้ำกันไปนะใครที่ติดตามอาจารย์โอมนะวันหนึ่งนะเมื่อสถานการณ์เนี่ยคลี่คลายไปแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เดินทางมาพบกับอาจารย์ที่บ้านมหามนตรานครปฐมอาจารย์หวังว่าวันนั้นจะมาถึงโดยเร็วขอให้ทุกคนนะที่ได้ตรวจดวงชะตาที่ได้ฟังดวงชะตานี้นะได้มีความสุขความเจริญให้ได้ตั้งตัวได้ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วก็มีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้นขอทุกคนมีสิริมงคลอยู่กับตนเองและครอบครัวสวัสดี